รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ในระยะแรกจะเปิดให้บริการจากกรุงเทพถึงพิษณุโลก ผ่าน 8 จังหวัดมี 7 สถานี ระยะทางรวม 384 กิโลเมตร ซึ่งตลอดระยะทางได้มีการแก้ไขปัญหาจุดตัด 179 แห่ง ทั้งในพื้นที่อ่อนไหว เช่น พื้นที่น้ำท่วม พื้นที่ชุมชน และในพื้นที่เขตโบราณสถาน โดยเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อที่ชั้น 3 ซึ่งรถไฟความเร็วสูงสายเหนือและสายอีสานจะใช้ทางวิ่งร่วมกัน ออกจากสถานีวิ่งบนทางยกระดับมุ่งหน้าตามแนวเส้นทางรถไฟเดิมไปทางทิศเหนือ ผ่านสถานีดอนเมือง ซึ่งอยู่บริเวณสนามบินดอนเมือง แล้ววิ่งบนทางยกระดับมุ่งหน้าไปยังสถานีอยุธยา ซึ่งโครงการได้ทำการยกระดับเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และการแก้ไขจุดตัดที่อาจเกิดขึ้นกับโครงการ จากนั้นวิ่งบนทางยกระดับตามแนวรถไฟเดิม ข้ามทางหลวงสายเอเชีย จนถึงชุมทางบ้านภาชี ซึ่งเป็นจุดแยกกันของรถไฟความเร็วสูงสายเหนือและสายอีสาน ซึ่งรถไฟความเร็วสูงสายเหนือจะเป็นรูปแบบระดับพื้น สลับกับสะพานยกระดับช่วงสั้น Short Span Bridge ในกรณีเป็นที่ลุ่มต่ำที่มีน้ำท่วมซ้ำซากก็สามารถระบายน้ำให้ผ่านไปได้ และเป็นทางรถไฟยกระดับในบางช่วงไปจนถึงสถานีลพบุรี มุ่งหน้าต่อไปจนถึงสถานีลพบุรีที่บริเวณสถานีป่าหวาย ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี วิ่งออกจากสถานีลพบุรี ซึ่งทำเป็นอุโมงค์ลอดใต้ตัวเมืองลพบุรี ระยะทาง 5 กิโลเมตร เพื่อลดผลกระทบต่อโบราณสถาน และไม่ให้บดบังทัศนียภาพของจังหวัดลพบุรี จากนั้นยกขึ้นเป็นสะพานยกระดับช่วงสั้น ที่บริเวณตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี ยกระดับข้ามอำเภอตาคลี เพื่อเป็นการลดการแบ่งแยกชุมชน ไม่ให้กระทบกับวิถีชีวิตของประชาชน พร้อมติดตั้งกำแพงกั้นเสียงในทุกที่ที่ผ่านเขตชุมชน จากนั้นวิ่งต่อมาถึงสถานีนครสวรรค์ แล้วออกจากสถานี วิ่งต่อไปบนทางยกระดับ ผ่านปากน้ำโพ บึงบรเพชร ซึ่งบริเวณนี้ได้ทำการลดความเร็วลง เพื่อไม่ให้เกิดการรบกวนต่อสิ่งแวดล้อม แล้ววิ่งบนสะพานช่วงสั้น ซึ่งประชาชนสามารถลอดไปมาได้ทั้งสองฝั่ง ลดปัญหาการแบ่งแยกชุมชน จากนั้นเข้าสู่สถานีพิจิตร ซึ่งมีการเวนคืนเพื่อปรับแนวเส้นทางใหม่ที่บริเวณตำบลปากทาง เพื่อความเหมาะสมด้านแนวเส้นทาง แล้วลงเป็นทางระดับพื้น วิ่งผ่านสนามบินพิษณุโลก แล้วยกระดับเพื่อเทียบชานชาลาที่สถานีพิษณุโลก ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการระยะที่ 1